ศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพรายงานค่าฝุ่น PM 2.5 เกินมาตรฐาน เริ่มกระทบสุขภาพ 19 พื้นที่ได้แก่ เขตหนองแขม คลองสาน ปทุมวัน ธนบุรี ลาดกระบัง บางซื่อ ยานนาวา บางเขน ประเวศ ตลิ่งชัน หลักสี่ ดินแดง หนองจอก คลองสามวา ทวีวัฒนา สาทร บางนา วังทองหลาง และบางกอกใหญ่ และยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น โฆษกพรรคภูมิใจไทยเผยยังจะมีสสเข้าร่วมงานกับพรรคเพิ่มอีก หากประชาชนให้โอกาสพร้อมเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ยืนยันภูมิใจไทยเสนอชื่อนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียว รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขเผยพบการส่งข้อมูลเท็จทางไลน์แจ้งให้หน่วยบริการงดจัดบริการส่งเสริมป้องกันโรคให้ผู้ที่ไม่ได้อยู่ในสิทธิ์บัตรทอง ขอประชาชนและบุคลากรอย่าหลงเชื่อ ไม่ส่งต่อข้อมูลเท็จ ยืนยันสปสช.ร่วมกันดูแลให้หน่วยบริการทั้งในและนอกสังกัด จัดบริการด้านการส่งเสริมป้องกันโรคให้ประชาชนทุกคนทุกสิทธิ์ตามปกติ กรมการค้าต่างประเทศเผยปี 2565 ไทยส่งออกข้าวเกินเป้าที่ตั้งไว้ที่ 7.5 ล้านตัน โดยล่าสุดมีผู้ส่งออกยื่นขอใบอนุญาตส่งออกข้าวมากถึง 8.58 ล้านตัน ขณะที่อิรักกลับมาซื้อข้าวไทยมากถึง 500% จากปีก่อน ส่วนแนวโน้มการส่งออกข้าวปีหน้าคาดมูลค่าจะสูงกว่าปีนี้ เนื่องจากอัตราแลกเปลี่ยนอ่อนค่า การปลดล็อกโควิด รวมถึงอินโดนีเซียและบังกลาเทศสนใจนำเข้าข้าวไทย เพราะสต็อกข้าวในประเทศไม่เพียงพอกับความต้องการ สำนักข่าว AFP รายงานว่า NASA ได้ปล่อยดาวเทียมเพื่อใช้สำรวจแหล่งน้ำสำคัญทั่วโลก ซึ่งเป็นโครงการมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ พัฒนาร่วมกับฝรั่งเศส โดยดาวเทียมจะเก็บข้อมูล 6 เดือน ซึ่งจะวัดความสูงของน้ำในแหล่งน้ำจืดและมหาสมุทรอย่างน้อย 1 ครั้งในทุกๆ 21 วัน ซึ่งจะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศได้ดีขึ้น